สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องวันธรรมดาของผมครับสำหรับมื้อนี้ครับมาพอๆไอโจเป็นคลิปวิดีโอเบื้องหลังการเฮ็ดคลิปช่องของไอโจ Channel เองเนาะเป็นคลิป vlog วันธรรมดาครับ สำหรับมื้อนี้ครับไอโจเฮ็ดเมนูเกี่ยวกับเสือร้องไห้อบโอ่งครับผมเห็นมืออยู่ในโอ่งนั่นตอนนี้อบไปแล้วเด้แต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดน้ำจิ้มก่อนแต่ว่าน้ำจิ้มไอโจบ่ได้เฮ็ดออกคลิปในช่องของไอโจดอกสิมาเฮ็ดเป็นแบบให้มันเวลามันรวบรัดลงไปนิดนึงนะเพราะว่ามีท่านผู้ชมบางคนเขามาคอมเมนต์บอกว่า คลิปยาวโพดจังซี่นะก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งว่าเอาสิตัดช่วงตอนที่แบบมันยาวเกินไปจะเป็นช่วงอาจจะบ่สำคัญบางคนอาจจะมาเบิ่งความแซ่บอย่างเดียวจังซี่นะ ก็เลยลองสิเอามาเฮ็ด น้ำจิ้มออกทางช่องนี้เพื่อที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่งอีกแบบนึงเนาะ เข้าใจบ่ <laughs> โอเคถ้าเข้าใจกันตรงกันแล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาเฮ็ดนี่ครับแจ่วขมแจ่วดี บายโจแจ่วดีขี้เพียมันก็สิเป็นใส่ถุงครับผมเพิ่นสิใส่ถุงให้ เนี่ยขี้เพีย2ถุงแล้วก็ดีถุงนึงแล้วก็เลือดถุงนึงครับผม เพราะซื้อเนื้อเสือมาแล้วโอเคเรามาเฮ็ดแจ่วกันครับนี่ตอนนี้ใช้แก๊สปิกนิกครับผมในการจุดเตา โอเคจุดติดแล้วพอจุดเตาติดแล้วเราก็สิเทอันนี้เข้าไปเลยครับ ขี้เพียของเรา การต้มขี้เพียต้มให้สุกเพื่อที่จะบ่ให้มีพยาธิที่มันแบบอาจจะมีพยาธิหลงเหลืออยู่ในขี้เพียนะ ต้มไปให้มันตาย เวลาเรากินไปจังสิ บ่เกิดพยาธิในตัวเนาะ ในส่วนดีนะส่วนเนื้ออีกอย่างหนึ่งเด้อ เพราะว่าส่วนเนื้อนี่เขากินดิบ <laughs> แกะขี้เพียใส่ไปครับ2ถุงขี้เพียมัน นี่เป็นดีครับผมดีงัว แจ๋วนี่ใส่เข้าไปเลย ระหว่างรอขี้เพียเฮาสุกครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกเนาะบ้านตัวฝนตกพายุมันเข้าครับ ก็รักษาสุขภาพในเด้อผู้ใดที่บ้านซองฝนตกก็เด้ออย่าไปตากฝนเคยโจนะโอเคเดี๋ยวรอขี้เพียสุกแป๊บนึงครับผม เบิ่งมองหาเตาพุ่นน่ะเตาหลบอยู่ใต้ธงใต้ ศาลาน้อย เตาหมกใหญ่ครับผมไปยกไปก่อน เตาเขาเตรียมพร้อมมาเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการก่อไฟใช่ไหมวิธีก่อไฟแบบสไตล์ยายสินกินแซ่บนี่ครับเพิ่นใส่เทียนครับผม ครับกับไฟจวด <laughs> ไอ้นี่เอิ้นว่าไฟจวดเด้อเป็นไฟโบราณครับผมอยู่บ้านยังใส่ไฟตัวนี้อยู่ นะ จุดไฟใส่เทียน อันนี้ไม้อ้อยไฟครับผม ไม้แกงคู่นี่แม่เพิ่นเกี่ยวหมากสับแกงคู่ เปลือกมันออกแล้วก็มาอ้อยไฟได้เลย ใช้มือลวกเข้าไปเลย โอเคแค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าไฟติด ทานกาวมันแดงขึ้นเขาก็เอายกไปไว้ในโอ่งเลยเนาะ มาระวังรอทานกาวครับผมเขาก็ทำการหมักเนื้อไปเลยครับนี่ ออกมาแล้วไปเลยเนื้อติดมัน ส่งหยาบสิหยาบสิแข็งอยู่เด้อไปเพื่อที่กันบ่ให้เสียรสชาติของเนื้อเสียครับ เขาต้องทำการ เอาเกลือโรยซื่อๆ จริงๆนะ เอาแค่เกลือโรยซื่อๆเพราะเราจะเฮ็ดแบบมีน้ำจิ้มของเราอยู่แล้วนะ อรรถรสมันจังสิบ่ได้เสียไปมากเกินไปครับ ใส่นิดเดียวเกลือบ่ได้ใส่หลาย นี่ เกี่ยวของไปเลยครับ พร้อมย่าง เสร็จเรียบร้อยวางไว้นี่ก่อน ยก ต้องระวังข้างนอกครับ เอาโอ่งทับเอา เอาวางนี้ ยกโอ่งทับครับทีนี้ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อเสือเฮาพร้อมแล้วไปเลยใส่เข้าไปเลย เกี่ยวเข้าไปเลยครับนี่จะขอ ทำการปรับจุดให้มันมาอยู่ในจุดที่ มันถือไฟได้ง่ายครับผมนะแล้วก็ทำการปิดฝาไปเลยครับนี่ ฝาโอ่งครอบไว้ จอกห้วยมองในพร้อม คือตอนนี้ได้กลิ่นหอมของเนื้อเสือมากๆเลยมันจะเป็นหอมไขมันมันครับผมถ้าคุณกินเนื้อเป็นสิรู้ว่ากลิ่นหอมของไขมันมันเป็นแบบไหนเนาะให้เดี๋ยวรอติดตามเราเพิ่มสักครู่หนึ่งครับให้มันอบอวนอยู่ในนี้ก่อนย่างพอโดนเดี๋ยวเอามาซอยกินแซ่บๆเลยเนาะ ขี้เพียเขาต้มซุปเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวมาคนกันเลยเนาะ ผมเทขี้เพียเข้าไปเลยครับ ใส่ไปหมดเลย พริกป่นครับผมจวดๆเลย มักเผ็ดหลายใส่หลาย 2 ช้อน ข้าวคั่วครับ กะเอา ข้าวคั่วครับผมใส่เข้าไปครับกะเอาตามใจชอบเราต้องมักหอมกลุ่มๆใส่หลายๆ แล้วก็ผงชูรส นี่ โอ้ สาหน่อย ไปช้อปปิ้งใส่มา ผงชูรสครับผมใส่เข้าไปตามใจชอบคือเรา ก่อนน้ำปลาเพิ่มความเค็มจังหน่อยครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดกับข้าวเป็นนี่ก็สิพอกะได้อยู่นี่ออกมาประมาณนี้เดี๋ยวซอย ผักใส่ก่อน ผักหอมเปๆกับต้นหอมบ่มีผักชีจีน หอมเหมือนกันอันนี้ ซอยเข้าไปเลย โอ้แต่เห็ดแก้วเทแล้วยุบเผิงมาเต็มแล้ว นี่ครับใส่ลายกับหอมลายครับ ใส่เข้าไปหมด โอ้ยหมดเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สุดยอดเลย ทำการคนเลยนี่คนให้มันเข้ากันดูดิล่ะ สุดยอด นั่น หอมกลุ่มเลยหอมข้าวคั่วครับ นี่ ดีนี่ใส่เป็นดีโง่แท้ๆครับผม มัดใส่ถุงมาว่ามันดีขวด ไปจงลงเลยทีนี้แต่อยากได้เข้มข้นกว่านี้ก็เพิ่มข้าวคั่วเพิ่มพริกป่นครับ ถ้าว่าเผ็ดแล้วก็เพิ่มแต่ข้าวคั่วก็พอ แล้วโจว่าทำนี่ได้แล้วเดี๋ยวชิมรสบ้างเนาะ ชิมรสครับ นั่นได้เลย เยี่ยมออกขมอมล้ำหอมกลุ่มเลย มาเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่งจังหน่อยครับผมนี่ว่าเสือร้องไห้เนี่ยหน้าตาเป็นจั่งใดเวลาเฮาอบโอ่งนี่ครับ ปิดท้ายคลิปด้วยช็อตเด็ดๆช็อตนี้ครับผมเพราะว่าโจจะเอาไปกินใน ช่องของไอ้โจ Channel นะครับ ดูดิ เหลืองออกมาเป็นตาแซ่บพุ่นนะ มันบ่สุก 100% นะครับเพราะว่ามันเป็นแบบ ความหามเลยนะ โอเคในการขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เลยมากครับ ถ้าจังใดก็คอมเมนต์แนะนำจังหน่อยได้ครับผมว่าไอ้โจเฮ็ดคลิปประมาณนี้ถูกใจบ่ จะเก็บบรรยากาศเบื้องหลังให้หลายกว่านี้ครับผมมาฝากท่านผู้ชมเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมฝากอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชม ช่องไห้อบโอ่งช่องไอ้โจ Channel ด้วยครับเด้อโอเคครับขอบคุณครับบ๊ายบาย